สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ เก้าไม้เท้า หกไม้เท้า คิงไม้เท้าโห คนวันอาทิตย์นะคะ ด้านของการงานนะคะ เขาเรียกว่าขยันกระตือรือร้นนะคะ มีความรับผิดชอบนะคะ เกี่ยวกับด้านของการงานได้ดีนะคะ งานเยอะงานมากนะคะ บางคนทำงานทั้งเจ็ดวันเลยนะคะมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่ง มีโอกาสปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะ หรือใครที่ว่างงานก็มีโอกาสได้งานนะคะ เรียกว่าการงานมีความมั่นคงนะคะเรียนเพลทผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ ที่เป็นผู้หญิงนะคะ จะให้ความรักให้ความเมตตานะคะ นะคุณผู้ชายในช่วงนี้เขาเรียกว่านารีอุปถัมภ์นะคะ อาจจะเป็นคุณภรรยาก็ได้นะคะนะหรือว่าคุณแม่ก็ได้นะคะ พี่ป้านาอาผู้หลักผู้ใหญ่เขาเรียกว่าจะให้ความช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนนะคะ การเงินนะคะนะก็ได้จากความสามารถนะคะ จะได้จาก การงานนะคะ น้ำพักน้ำแรงนะคะ การเงินไม่ขาดมือนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวาร คนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ ในสถานที่ทำงานนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวง เลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข เก้าหกศูนย์สาม นะคะ เก้าหกศูนย์สาม นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ เป็นอย่างไร หนึ่งดาบ ความเข้มแข็งนะคะ ความมุ่งมั่นนะคะ ความอดทน ความรับผิดชอบสิ่งต่างๆ คนวันจันทร์ทำได้ดีนะคะ นะเขาเรียกว่าพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะ หนึ่งดาบนะคะ นะ แต่ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่ก็ชัยชนะก็รออยู่นะคะ เขาเรียกว่าความสำเร็จรออยู่นะคะ หรือเรียกว่าลำแข้งลำขานะคะ ในช่วงนี้นะคะเจ้าชายเหรียญนะคะ จะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะ รวมทั้งได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ นะการเงินนะคะ ก็มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ นะไม่ขาดมือนะคะ ต้องเก็บต้องออมด้วยนะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ การงานมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะ ใครว่างงานก็มีโอกาสได้งานนะคะ นะการสอบการแข่งขันนะคะ สมัครเรียนสมัครสอบนะคะ พร้อมรวมทั้งน้องๆหนูๆนะคะ ก็เรียกว่าจะได้ดีนะคะ The Lover นะคะ เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ ช่วงนี้ขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์คนวันจันทร์นะคะ จะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะ The Lover เขาเรียกว่าคำพูดมีเสน่ห์นะคะ จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการพูดการคุยนะคะ จะได้รับเขาเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่มีโอกาสมีบุตรหลานบริวารเพิ่มนะคะ คนโสดนะคะ บางคนอยู่ในห้วงของความรักนะคะ เพิ่งจะเจอเพิ่งจะเจอนะคะ เพิ่งจะปิ๊งนะคะ นะเขาเรียกว่า The Lover นะคะ ห้วงแห่งรักนะคะได้ด้วยนะคะ หรือใครที่ยังไม่ได้เจอได้เจอก็มีโอกาสที่ที่จะได้เจอได้เจอนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ บุตรหลานบริวารจะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดหกนะคะหนึ่งศูนย์เจ็ดหกนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะแปดไม้เท้านะคะ งานเยอะความรับผิดชอบเยอะแยะมากมาย หรือเรียกว่าบางคนทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะ มีโอกาสได้ขยับขยายงานนะคะ ใครที่คิดอยากจะขยับขยายงานนะคะ เกี่ยวกับด้านของการงานนะคะสิบไม้เท้านะคะนะเยอะแยะมากมายความรับผิดชอบ โดยเฉพาะงานทางด้านประเภทโกดังนะคะ หรือว่าโรงงานใหญ่ๆนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสยกของหนักๆนะคะ ระวังกล้ามเนื้อนะคะนะปวดไหล่ปวดบ่านะคะ ปวดแข้งปวดขานะคะได้ด้วยนะคะ แต่คุณมีความขยันนะคะเขาเรียกว่าขยันกระตือรือร้นนะคะสองถ้วยนะคะ จะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่กัลยาณมิตรใหม่ๆหนึ่งถ้วยนะคะ เหนื่อยเหนื่อยกับงานมาก็กินเยอะนะคะเขาเรียกว่า กินทานอาหารเต็มโต๊ะนะคะนะ การกินการทานนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสเจอเจอคนถูกใจ บางคนเจอกันในสายงานนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขแปดศูนย์สองหนึ่งนะคะแปดศูนย์สองหนึ่งนะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ อัศวินดาบ Temperance Temperance อัศวินดาบมีดวงเดินทางนะคะนะเรียกว่าชีพจรลงเท้านะคะการเดินทางที่แบบกระทันหันนะคะ หรือบางคนมีดวงโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะที่อยู่ที่อาศัยได้ด้วยนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะก็มีเข้ามามากมาย นะคะอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะเขาเรียกว่าฝันนะคะนะจินตนาการนะคะว่างไม่ได้นะคะก็จะ จินตนาการไปเรื่อยนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ห้าถ้วยนะคะห้าถ้วยเจ็ดถ้วย Temperance เขาเรียกว่า กังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะคิดกลับไปกลับมานะคะจะเอายังไงดีจะรอดไหมจะไหวไหมนะคะนะถ้าในเรื่องของการงานนะคะใครหลายๆคน อยากออกงานนะคะอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานนะคะ นะน้อยอกน้อยใจเพื่อนร่วมงานนะคะบางสิ่งบางอย่างก็เรียกว่า เหนื่อยๆกับงานได้ด้วยนะคะ หางานใหม่ให้ได้ก่อนนะคะนะถ้าจะอยากจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ การโยกย้ายนะคะมีดวงโยกย้ายที่อยู่นะคะโยกย้ายที่อาศัยได้ด้วยในเรื่องของการงานนะคะงานทางด้านประเภทโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารหรืองานประเภทขนส่งนะคะนักขนส่ง Delivery หรือว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างแท็กซี่นะคะ งานทางด้านประเภทนี้นะคะงานเยอะนะคะงานเยอะงานมากหรือประเภททหารตำรวจนะคะนะความรับผิดชอบเยอะแยะมากมาย นะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะบางคู่นะคะอาจจะอยู่ในช่วงของการพลัดพรากนะคะนะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะอยู่กันคนละที่อยู่กันคนละจังหวัดอยู่กันคนละอำเภอนะคะนะความน้อยอกน้อยใจความหวาดระแวงคนรักนะคะก็มีด้วยนะคะต้องเขาเรียกว่าคิด ในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะหวาดระแวงนะคะส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะบางคนยังไม่ลืมอดีตนะคะบางอารมณ์ก็ยังอยากจะอยู่คนเดียวบางอารมณ์ก็อยากมีคู่นะคะเขาเรียกว่าอารมณ์ผันผวนแปรปรวนนะคะกลับไปกลับมานะคะ Temperance Temperance ห้าถ้วยนะคะนะอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงได้นะคะส่วนทางด้านของการเงินในช่วงนี้รายจ่ายเยอะนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปมีดวงซ่อมรถ นะคะมีดวงเขาเรียกว่านำรถเข้าอู่นะคะรวมทั้งจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายนะคะหรือว่าไปร่วมงานอาวมงคลนะคะได้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ อายุของคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชค หรือว่าจากยุทธยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลขศูนย์ สี่ เจ็ดห้านะคะศูนย์สี่เจ็ดห้านะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัส เจ้าชายไม้เท้า สามถ้วยด้านของการงานนะคะของคนวันพฤหัสเขาเรียกว่าขยันนะคะกระตือรือร้นหรือว่าน้องๆหนูๆนะคะใครหลายๆคนทำงานไปด้วยนะคะเรียนไปด้วยนะคะนะมีดวงเดินทางนะคะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะในช่วงนี้นะคะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจานะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะ นะรวมทั้งจะได้รับคำเชิญนะคะ เข้าไปร่วมงานเลี้ยงนะคะงานเลี้ยงงานฉลองนะคะงานสังสรรค์งานเฮฮาปาร์ตี้นะคะได้ด้วยนะคะสิบไม้เท้านะคะงานเขาเรียกว่าภาระนะคะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะงานค่อนข้างจะหนักค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะงานเยอะหนึ่งไม้เท้านะคะหรือว่าใครหลายๆคนเขาเรียกว่าทำงานทั้งเจ็ดวันนะคะใครว่างงานมีโอกาสได้งานนะคะ นะหรือว่าการสอบการแข่งขันนะคะน้องๆหนูๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานหรือว่าการเรียนนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ การเงินนะคะจะได้จากน้ำพักน้ำแรงนะคะการเงินไม่ขาดมือนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจบางคนเจอกันในสายงานนะคะได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่งนะคะศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่งนะคะ ต่อไปคนศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ The World นะคะ แปดดาบ คนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะด้านของการงานนะคะ นะโดยเฉพาะงานทางด้านโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียลนะคะหรือว่าสินค้านำเข้าส่งออกนะคะระหว่างประเทศนะคะงานทางด้านประเภท นี้นะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับผู้หญิงผู้หญิงนะคะอาหารเสริมนะคะเสื้อผ้านะคะกิฟต์ช็อปนะคะนะเกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะคะก็เรียกว่าลูกค้าเยอะนะคะนะงานเยอะนะคะงานเยอะงานมากนะคะแปดดาบนะคะแปดดาบเข้ามาประกบตัวนะคะ กังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะนะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเขาเรียกว่าสับสนนะคะในบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยนะคะหรือว่าสุขภาพนะคะนะบางคนนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของ หมอนัดหรือเปล่านะคะปวดตามตัวนะคะปวดกระดูกนะคะสายตานะคะปวดหัวไมเกรนนะคะได้ด้วยนะคะ เจ็ดเหรียญนะคะการเงินนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ ละเอียดรอบคอบนะคะหรือใครที่ทำเกี่ยวข้องกับบัญชีเขาเรียกว่า ละเอียดเกี่ยวกับตัวเลขนะคะทำงานออกมาได้ดีนะคะ นะกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะเกี่ยวกับรายได้นะคะที่ทำอยู่นะคะ การเงินมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะไม่ขาดมือนะคะนะคะแต่ก็หลายๆคนก็ อยากจะเก็บอยากจะออมนะคะรวมทั้งจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียลบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ โชคลาภนะคะมีโชคมีลาภ จากการเสี่ยงดวงได้นะคะ The World นะคะเขาเรียกว่า โชคลาภนะคะใครที่ชอบ บุตรหลานบริวารนะคะจะให้โชคถามบุตรหลานบริวารได้นะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขหนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งนะคะหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนโอ้โหคนวันเสาร์หนึ่งเหรียญคนวันเสาร์ดวงเฮงจะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะหนึ่งเหรียญเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะ นะจะหยิบจะจับจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะจะได้รับข่าวดีการงานมีโอกาสเปลี่ยนตำแหน่งมีโอกาสปรับเปลี่ยนเงินเดือนได้รับโบนัสนะคะนะได้ได้รับเงินปันผลหรือบางคนมีโอกาสได้ซื้อทองซื้อของมีค่านะคะในช่วงนี้นะคะมาเก็บมากักมาตุนนะคะได้ด้วยนะคะ หก ดาบมีดวงเดินทางนะคะข้ามน้ำข้ามทะเลหรือไปในสถานที่ติดน้ำบางคนก็ไปกินไปทานอาหารทะเลนะคะได้ด้วยบางคนมีดวงยกย้ายที่อยู่นะคะยกย้ายที่อาศัยนะคะแต่ก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ ดวงดีนะคะคนวันเสาร์นะคะคิงเหรียญนะคะคิงเหรียญคิงเหรียญหนึ่งเหรียญนะคะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ จะได้รับข่าวดีเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือใครที่รอคอยเงินก้อนใหญ่อยู่บ้างนะคะนะเขาเรียกว่าจะได้รับโชคนะคะรับเงินก้อนใหญ่นะคะคุณผู้ชายจะนำความสำเร็จมาให้นะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ ความฝันนะคะความจินตนาการนะคะ ด้านของการงานนะคะมีชื่อเสียงแกมตลาดได้ดีคุณผู้หญิงนะคะ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ เสริมเติมแต่งความสวยความงามนะคะนะเกี่ยวข้องกับอย่างน้อยๆก็ช้อปปิ้งนะคะเดินเดินตามห้างซื้อเสื้อผ้าซื้อของมีค่าซื้อ ของอ่า เขาเรียกว่าเก็บกักตุนนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนมีคู่นะคะในช่วงนี้ก็พูดดีๆกับคนรักนะคะบางคนมีโอกาสได้รับ อของได้รับทองของมีค่านะคะจากคนรักได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักมาจากแดนไกลนะคะนะถ้าเจอกันในช่วงนี้นะคะบางคนเป็นได้ถึงคนมีฐานะนะคะ นะคนมีอันจะกินนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ ภูมิแพ้นะคะแล้วก็ผื่นคันนะคะ โชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ สมุดเงินเก็บนะคะจะให้โชคนะคะเลขสมุดเงินเก็บนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขหนึ่งหกศูนย์สองนะคะหนึ่งหกศูนย์สองนะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้งเจ็ดวันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ